เอาหันหน้ากล้องไปทางนั้นเฉยเลยเออมาแล้ว สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องกับผมนะครับ ใครรับชมอยู่ครับ ขอเสียงหน่อย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ จะมาถามเพื่อนๆนะครับวันนี้ จะมาถามเพื่อนๆว่าจะสตรีมเกมไปด้วยดีไหมนะครับ ถ่าย YouTube ไปด้วยดีไหมนะครับ มันยังไม่มีคนดูเลยครับ สวัสดีหนึ่งคนครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะพี่มาคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเป็นไงสิถ่ายคลิปอย่างเดียวหรือสิสตรีมเกมไปนำไหนนะครับ จะถ่ายคลิปลง YouTube อย่างเดียวหรือสตรีมเกมไปด้วยนะครับ วันนี้มีเมนูไก่ย่างนะครับทำแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเสียดาย นม จะเอานมมาหมักแม่งไม่ได้ใช้นานแล้วมันบูดมา นมคาร์เนชั่นนะครับ นมเก็บไม่ดี เดี๋ยวจะซื้อกระป๋องเล็กมาพรุ่งนี้ทำแก้มือใหม่นะครับ ยังไม่มีคนดูเลยครับ2 นาทีแล้ว สวัสดีครับ มักแบบเปิดเพลงบ่เรื่องไหน สตรีมผ่านมือถือนะครับเนี่ย ดูสนุกเกอร์ไปด้วยนะครับ ช่อง 24 นะครับ เทปบันทึกการแข่งขันสนุกเกอร์เวิลด์แชมเปี้ยนชิพนะครับ 2021 เซลบี้กับโมมพายเหรอ YouTube นะครับ ดูอะไร ดูหลายๆช่องนะ ดูกลุ่มดูอะไรด้วย ในกลุ่มเขาพากันทำอะไรนะครับ YouTube เดี๋ยวหาดูกลุ่มก่อน ไปดูกลุ่มหาสร้างรายได้ YouTube นะครับ สมาชิก 8,200 คนนะกลุ่มนี้ เดี๋ยวจะอ่านปัญหาของ YouTube แต่ละช่องนะครับ มาอ่านปัญหาของ YouTube แต่ละช่องดีกว่า สอบถามครับ ถ้าผมจะนำปืน ที่มีทั้ง 10 กระบอกมารีวิว อ๋อ อาจจะติดเหลือง คลิปอาจจะติดเหลือง ถึงแม้พี่จะอายุ 78 นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้ ฉะนั้นพี่น้องท่านไหนอายุน้อยกว่า 78 ห้ามบ่นว่าความจำไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะอัดอันนี้ลง Facebook ด้วยนะครับ จากประสบการณ์ของทุกคน คลิปแรกแนะนำตัวก่อนหรือว่าเข้าเนื้อหาเลยครับ เราค่อยไปแนะนำตัวคลิปอื่นนะครับ คลิปแรกพรุ่งนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ อ๋อ ไปนี่ก็ได้ไปใส่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับนะครับ ดูปัญหาแต่ละช่อง ในช่วง 10 วันนี้มีคลิปใหม่ในเพจนะครับ ที่เคยเขียวแล้วไปเหลือง ตอนนี้กลับมาเขียว เหมือนเดิมหลายคลิปทำให้ยอดเงินแต่ละคลิปพุ่งขึ้นมาก ใครเป็นเหมือนผมบ้าง ขอวิธีแก้ด้วยพี่ผมเครียดมากครับ ยื่นอุทธรณ์ไป 10 วัน เพจทำคลิปเองครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ดูปัญหา YouTube นะครับ มาส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆนะครับ เพราะตัวเรา 100,000 sub นะครับ โอ้โห 100,000 sub ตอนนี้ผม 10,000 sub หัวยุ่งเลยครับตอนนี้ ไม่มีคนดูนะครับ ช่องผมไม่รู้เป็นไร หรือคอนเทนต์ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ฝากติชมหน่อยมือใหม่หัดทำสายท่องเที่ยวครับ ถ่ายเองตัดต่อเองหมดครับ ผมเน้นการเล่าเรื่องในการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านวิดีโอ เที่ยวไปเรื่อยถนนข้าวสาร ไม่มีนักท่องเที่ยว อ๋อ พี่คนนี้เขาไปถนนข้าวสารนะครับ แล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยว วันนี้ได้โพสต์คลิปยังครับผม ถ้ายังโพสต์ได้ต้องความชุมชนนะครับ เล่าถึงคลิปสักคลิป YT ก็รู้ การไลฟ์สตรีม YouTube ในช่อง สอบถามหน่อยค่ะ ใครใช้KineMaster ในการตัดต่อวิดีโอ ทำไมระยะนี้เกเรจัง ไม่ยอมให้เรา ไม่ยอมให้ใช้หรือเราก็ต้องเสียตังค์ ถึงจะใช้ได้ แล้วก็ต้องลบโหลดใหม่ทั้งวัน ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เพิ่มยอดวิวก็จากไอ้นี้นะครับ คลิปสั้นนะครับ ทำวิดีโอช็อตคนดูเยอะขึ้นครับ ขอบคุณครับอาจารย์ อ๋อ เราก็ถ่ายวิดีโอแนวนอนใช่ปะครับ แล้วก็มาตัดต่อใช่ไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแนวนอนบ้าง ประมาณนาทีหนึ่งใช่ปะครับ คลิปแนวนอนมันได้กี่นาที จะทำ YouTube หรือจะสตรีมเกมไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจบ live cast นี้นะครับ โอ้ พี่คนนี้ 1,000 sub แล้ว วงสีแดงนี้คือไมค์หรืออะไรครับ หรือไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไมค์เป็นเครื่องฟอกอากาศที่พกพาประสิทธิภาพกรองแล้ว ว้าว เดี๋ยวผมต้องไปดูพี่คนนี้นะครับ ตัดคลิป ชื่อเพจอะไรนี่ iPhone.idnet โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าผ่านกดแล้วจะมีข้อความหรืออีเมล เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปสั้นแล้วนะเพื่อนๆ คราวนี้ คลิป VO นะครับ โอ้ พี่คนนี้สุดยอดครับ ใช้ขาตั้งกล้อง ขออนุญาตครับ วิเคราะห์ให้หน่อย นานไหมครับ ผมจะถึงเส้นชัย ผมมีคลิปลง ผมลงคลิปวันละ 2-3 คลิป ถ้าผมมีโอกาสเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าจากน้องใหม่ ก็มีนะครับ โอ้ พี่คนนี้มีคนอันไลค์ มีคนกดไม่ถูกใจแก แกก็โมโหนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิป จะอัดลงอีกพรุ่งนี้ จะเป็นคลิปแบบปัญหา YouTube นะครับ ต่างๆ คนที่ทำ YouTube นะครับ มี 108 คำถามนะครับ เยอะมาก ประกาศทางกฎหมาย Google Ads มีพี่น้องรับเมลนะครับ น่าจะเป็นไอ้นี่ ที่การแบ่งภาษีนะ ทำวิดีโอเหนื่อยจริงทุกคนเคยท้อไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จบแล้ว ไลฟ์นี้มาทักทายเฉยนะ ไม่มีอะไรทำก็มาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อนๆ